เล่าเลย
มาต่อกันเลยดีกว่ากำลังลุ้นเลยหลัง
ต่อเลย
กำลังลุ้นเลยนะ
จากที่เรากัดลิ้นเขาบีบไข่เขาเขาสลบลงไปแล้วเราวิ่งมาที่รถหลังจากนั้นยังไงต่อคะ
ใช่ ก็วิ่งกลับมารถมอเตอร์ไซค์ล้มใช่ไหมก็ยกขึ้น
อ่า
แล้วก็พยายามจะสตาร์ทมันก็ไม่
แล้ว
ไม่ติด
ติด เหมือนเกียร์มันค้างอะไรเงี้ย
เฮ้ย
เหมือนในหนัง
ใจก็คิดว่าถ้าเขาโผล่ขึ้นมาตายแน่เลยตาย
ทำไงล่ะ
เออ
แน่เลยอะไรเงี้ย
แล้วเป็นยังไงสุดท้าย
ก็นึกถึงแม่นึกถึงลูกอะไรเงี้ยแบบอุ้ยช่วยด้วยช่วยพอเขาแหวกขึ้นมาแค่นั้นแหละ
เออ
สตาร์ทแบบ
ติดเลย
ปึ๊บติดแล้วก็บิดผ่านเขาเลย
แล้วโอ้ เหมือนละครเหมือนหนังเลยเนาะ
เหมือน
พอไปถึงหมู่บ้านแล้วเป็นไง
ตอนนั้น
ไปแจ้งความเลยป่ะลูก
อ่ะ
ยังค่ะก็คือเข้าไปหาแม่ก่อน เข้าไปแล้วก็ แต่ลิ้นน่ะเขายังอยู่ในปากเลย
ว้าย
อ้าวแล้วทำไมอมเขาไว้ในปากอ่ะ
คือด้วยความตกใจ
อะไร
ตกใจค่ะ
ตัวเลยใช่ไหม
ค่ะก็ไม่คิดว่าแบบจะออกมากำแล้วก็ยังอมไปแล้วก็ไปถึงก็แบบคายออกลงนะค่ะลูกชายคนโตอ่ะ
เออ
ก็มาบอกอะไรแม่เจเล่ใช่ไหมอะไรอย่างเงี้ย
ลูกคิดว่าเยลลี่เจล
นึกว่าวุ้น นึกว่าแม่ไปกินขนมมา
ลิ้นจะลูกลิ้น
สรุปตอนนี้จับคนร้ายได้หรือยังคะ
ได้แล้วค่ะได้แล้ว
จับได้ทันทีเลยไหมคะ
ไม่ค่ะข้ามไปอีกวันหนึ่ง
จับคนร้ายได้ยังไงคะ
เขาทำโทรศัพท์ร่วงตรงที่เกิดเหตุนะคะ
อืม
แล้วก็น้ำมันรถเขาหมด
อืม
เขาไปขอความช่วยเหลือพอดีหนูก็เลยประสานแบบที่ว่าหนูมีญาติที่แบบรู้จักกับพี่ที่เป็นตำรวจนะคะก็โทร
อืม
เขาก็เข้ามารับแล้วก็ประสานกับโรงพักคือตำรวจเข้ามาแบบเขาก็เลยแบบขอความช่วยเหลือรถพอดีรถตำรวจวิ่งเข้ามาเขาก็เลยวิ่งหนีเลย
ตกใจ
เขาก็ตกใจ
ค่ะ
เขาคงอารามตกใจเหมือนกัน
เขาก็วิ่งหนี ตำรวจก็หาทั้งคืนไม่เจอนะคะ
อืม
พอตอนเช้ามาอีกวันหนึ่งก็คือ มีชาวบ้านที่เขาแบบว่ามันไปแอบอยู่ใต้รถไถนานะคะเขาเอาถุงปุ๋ยปิดตัวเองไว้นะ
อืม
ชาวบ้านก็จะเอาถุงปุ๋ยไปเกี่ยวหญ้าก็ไปเจอนะ
อืม
ก็เลยว่าไอ้คนนี้หรือเปล่าเพราะว่าที่ตำรวจตามหากันทั้งคืนก็เลยล็อก
เขาหา
อืม
ค่ะแล้วตอนนี้นะคะก็อยู่ในกระบวนการของตำรวจแล้วคิดว่าไม่น่าห่วงนะคะแต่ว่าที่อยากรู้ว่าตอนที่โดนต่อยครั้งที่สองตอนนั้นเนี่ยเขาเรียกว่าอะไรเรียบเรียงยังไงว่าเราจะต้องแบบกัดลิ้นบีบไข่ตอนนั้นแบบยังไงอ่ะ
หรือทุกอย่างมันเป็นอัตโนมัติ
เพราะ
อืม
เลย
ถ้าเป็นเราเราจะแบบ
ทำอะไรไม่ถูก
โอ้ทันไม่
เรียง 1 2 3
ถูก
คือดูจากในละครนะคะ
ค่ะ
อืม
ค่ะดูในละครแล้วก็คิดว่า ผู้ชายอ่ะมีจุดอ่อนตรง นั้นนะ
ค่ะ
ตรงนั้น
ค่ะ
ลูกอัณฑะ
ใช่
ใช่ค่ะ
แต่ถ้าเกิดเป็นพวกเราดูละครก็คงไม่ได้คิดไม่ได้อย่างน้องอีกเนาะ
เราก็คงดูแล้วก็ลืมอ่ะ
ผู้หญิงทุกคนจำไว้เลยนะถ้ามีอะไรเกิดขึ้นนะตนเป็นที่พึ่งแห่งตนต้องใช้ทุกรูปแบบอัตโนมัติของร่างกายมันปกป้องอยู่แล้วใช่ไหมพี่คิดว่าการกัดหรือการกำเนี่ยมันก็มาแบบโดยอัตโนมัติใช่เพราะว่าอ่ะส่วนหนึ่งก็เป็นเรื่องดีที่เราได้ดูทีวีเราได้ฟังอ่านข่าวที่กัดลิ้นก็นี่ไม่ใช่ครั้งแรกก็เคยมีมาแล้ว
โดยอัตโนมัติ
สรุปว่าถ้าใครนะคะโดนกระทำในลักษณะแบบคุณพัดแบบนี้เนี่ยสิ่งหนึ่งเลยนะคะที่เราต้องรู้ไว้เลยคืออวัยวะเพศของผู้ชายนะคะเป็นจุดอ่อนแอที่สุดค่ะเราอาจจะชวนเขาพูดคุยทำแบบว่าสมยอมต่างๆนานาไปแล้วถ้าโดนทำร้ายร่างกายก็ต้องแกล้งแบบว่าแน่นิ่งไปพอได้จังหวะก็เนี่ย
เหมือนพัดเองก็ได้ใช้อันนี้เหมือนกัน
บีบไข่เลย ยุทธศาสตร์ของผู้ชาย ตรงนี้แหละที่ทำให้ผู้หญิงเนี่ยรอดกันมาเยอะ
ใช
แหมถ้าพี่เป็นพัดนะพี่จะไม่เอาแค่ลิ้นมาเป็นที่ลึกจะเอาไข่มันนี่แหละมาด้วยเลย
่ อย่างกรณีนี้นะคะของพี่พัฒน์เนี่ยเส้นทางที่กลับบ้านก็เป็นเส้นทางที่คุ้นเคยอยู่แล้วกลับอย่างนี้ทุกวันอยู่แล้วนะคะแถมไม่ได้แต่งตัวยั่วยวนไม่ได้แต่งตัวอะไรอันตรายเลยนุ่งเกงยีนเสื้อแขนยาวยังโดนขนาดนี้เลย
ค่ะ เนี่ยหลังจากเกิดเหตุแล้วน้องพัดป้องกันตัวเอง save ตัวเองยังไงบ้าง
ก็คิดว่าแบบคือเลิกงานก็ต้องเลิกขอให้เลิกประมาณ5 โมงค่ะ
โอ้
แล้วก็คือทางเส้นนั้นก็คือแบบว่าให้มีคนมาค่ะมารับอะไรอย่างเงี้ยนะคะ
มารับ
อ๋อ
ให้สามีมารับก็ได้
ค่ะก็อยากให้หน่วยงานราชการนะคะที่เกี่ยวข้อง ก็เข้ามาดูแลนะคะในพื้นที่ที่ว่าติดไฟอะไรให้มันสว่างนะคะเพราะว่ามันมืดแล้วก็อันตรายด้วยค่ะ
เห็นบอกว่าตอนนี้ชาวบ้านแถวนั้นเขาก็กลัวกันหมดเลยใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะ
ดึกดึกดื่นๆไม่มีใครกล้าแบบว่าขี่มอเตอร์ไซค์ไปไหนเลย
ใช่
ใช่ค่ะ
ถ้าอย่างนั้นเอางี้ดีกว่าคุณผู้ชมค่ะก็วอนขอไปที่เจ้าหน้าที่หรือว่าผู้ที่มีความรับผิดชอบเกี่ยวข้องกับพื้นที่นั้นๆในช่วงนี้เนี่ยน่าจะติดไฟให้สักหน่อยเนื่องจากว่าเวลาค่ำก็ถนนหนทางจะได้มองเห็นแล้วก็เพื่อความปลอดภัยของผู้คนที่สัญจรใช้ถนนเส้นนั้น2 กิโลเมตรเองเติมไฟนิดนึงกันละกันอันนี้วอนขอเจ้าหน้าที่ด้วยค่ะ
ค่ะก็ฝากไว้ด้วยนะคะแล้วก็ถามคุณพัฒน์นะคะได้บทเรียนอะไรกับเหตุการณ์ในครั้งนี้บ้างคะ
ค่ะก็คือจะต้องรู้จักว่าต้องใช้สติค่ะ คือค่ะต้องใช้สติแล้วก็คือเกี่ยวกับการดูละครดูทีวีอะไรก็มีประโยชน์ค่ะทำให้เรา
มีความรู้
ค่ะมีความรู้ต่างๆก็คือเอามาใช้ได้นะคะ
ใช้ได้ผลมาแล้วด้วย
บางครั้งเราอาจจะคิดว่าการที่เรานั่งดูทีวีไปเรื่อยๆดูไปงั้นแหละดูแค่เพลินๆไปวันๆแต่จริงๆหารู้ไหมว่ารายการทีวีหรือละครทีวีหรือข่าวสารในทีวีมันก็สามารถทำให้เรารอดพ้นจากเหตุการณ์อะไรบางอย่างได้เหมือนกันรวมทั้งใช้สติด้วยวันนี้ต้องบอกว่าซาบซึ้งแล้วก็ขอบคุณน้องพัดมากๆที่มาเล่าประสบการณ์ถึงแม้ว่าตัวเองอาจจะยังแบบ
ยังกลัวอยู่
อาจจะกลัวหรืออาจจะยังไม่ได้มั่นใจกับการใช้ชีวิตเหมือนเดิมสักเท่าไหร่แต่เชื่อเถอะว่าสิ่งที่พัดเล่าเนี่ยมันจะเป็นประโยชน์กับอีกหลายหลายคนเลยค่ะวันนี้สมาคมเมียจ๋าขอบคุณพัดมากนะคะ
ขอบคุณน้องพัด
เอาละค่ะวันนี้เวลาหมดลงแล้วนะคะพรุ่งนี้พบกับเมียจ๋าได้ใหม่นะคะอาจารย์ช้างรออยู่ค่ะพร้อมดวงประจำเดือนวันนี้สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
Polyplus จัดให้